ตรวจด้วยเครื่องนะเครื่องคุณสังเกตนะทุกคนที่ตรวจด้วยเครื่องเนี่ยนะคะกรดอะมิโนเกินทั้งนั้น นะเพราะอะไรทราบไหมคะกินเนื้อสัตว์เยอะเกินไป เออนะสังเกตสิกรดอะมิโนนะเกิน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 ไอ้ที่เขียวเขียวส้มส้มเนี่ยเกินหมดเออนะไม่เห็นมีใครขาดเลยกรดอะมิโนอ่ะก็คือกินเนื้อสัตว์มากเกินไปเห็นไหมฮะเออเนื้อสัตว์ก็เป็นแบบเอ่อบ่อเกิดของโรคทั้งหลายแหล่อยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งเพราะมันบูดเน่าในท้องเราใช่ไหมฮะก็งดเนื้อสัตว์ก่อนเลยนะคะถ้าสมมุติว่าเขากินมังสวิรัติอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องดูเหมือนกันว่ากรดอะมิโนเกินหรือเปล่าถ้าเกินเนี่ยก็งดถั่วเลยค่ะนะอาจารย์นี่ไม่ปาณีนะคืออยากหายก็ต้องยอมนะต้องทำตามนะก็คือกินผักไปเลยนะกินผักกินธัญพืชกินข้าวกล้องเออนะคะธัญพืชทั้งหลายผักทั้งหลายต้องไปซื้อในแหล่งที่ปลอดสารพิษไม่งั้นก็ปลูกเองนะฮะเออเอาจริงเอาจังไปเลยมี มีสองพี่น้องนะคะเจ้าของร้านอาหารแถวสุขุมวิทเนี่ยนะคะ เอ่อชื่อแบบโด่งดังเลยแหละนะคะเป็นมะเร็งทั้งสองคนพี่น้องนะคะมะเร็งลำไส้ใหญ่คนพี่เนี่ยผ่าตัดออกมาแล้วนะมาถ่ายหน้าท้องแล้วคนน้องเนี่ยอาการทุกอย่างเหมือนพี่เลยนะแผนปัจจุบันบอกยังไม่เป็นมะเร็งมาถามอาจารย์หญิงอาจารย์หญิงบอกเป็นแล้ว นะคะเขาบอกใช่เขารู้ว่าเขาเป็นเพราะมันอาการเหมือนพี่เลยนึกออกไหมคะทั้งสองคนคือไม่นอนไม่นอนเอ่อเขานอนตอนประมาณตีสามเนาะเห็นไหมคะเอ่อก็คือนอนตีสามแล้วมาตื่นตอนบ่ายถ่ายทุกวันแต่ถ่ายตอนบ่ายเห็นไหมคะก็คือเก็บ เก็บสารพิษไว้ทุกวันเลยนะคะเป็นมะเร็ง เอ่อเขามาปรึกษาอาจารย์นะ อาจารย์บอกไงรู้เปล่าคะ ขายกิจการ นี่อาจารย์หญิงแนะนำแล้วเด็ดขาดเลยครับเออไม่สนใจเนาะเขาบอกคุณน่ะมีเงินพอแล้วคุณจะเอาชีวิตหรือจะเอาอะไรเนาะถ้าคุณต้องการมีชีวิตอยู่คุณก็ขายกิจการไม่งั้นคุณเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้เออคุณก็ยังนอนตีสามนอนตีสามเวลาตับตีหนึ่งถึงตีสามตับไม่กรองสารพิษยังไงคุณก็ต้องเป็นมะเร็งอยู่แล้ว เออแล้วเขาทั้งสองคนก็ตัดสินใจขายกิจการนะคะไปอยู่นู่นเพชรบูรณ์อากาศดี เออนะก็มีความสุขหายจากมะเร็งเออเห็นไหมคือคนเราบางอย่างมันเลือกได้เออแต่ไม่เลือกเพราะไม่รู้นะแล้วก็เลือกไอ้ผิดๆไปเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับได้ก็คือถ้าคนเป็นมะเร็งก็คือหนึ่งต้องเปลี่ยนมากินข้าวกล้องนะคะสองก็คือผักก็คือต้องเป็นผักปลอดสารพิษเออนะคะธัญพืชแล้วก็โปรตีนก็ต้องดูว่ามากเกินไปหรือเปล่านะแต่เนื้อสัตว์นี่งดเด็ดขาดเลยนะคะเออแต่ว่า กรดอะมิโนเนี่ยต้องดูว่าเขายังกินถั่วมากเกินไปหรือเปล่าหรือกินโปรตีนเกษตรมากไปหรือเปล่านะคะก็คือช่วงแรกเราก็ไม่เน้นเลยแล้วก็อัดอูมิ อูมิกับมินนะคะสำหรับคนเป็นมะเร็งเนี่ยจำเป็นสุดเลยอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ถ้าคนที่เป็นมากอาจารย์อัดเข้าไปห้าซองฟื้นเลยทีเดียวนะคะสามวันเองนะคะเออฟื้นกลับมานะไม่ได้ถ้าเม็ดเลือดขาวเต็มเม็ดเลือดแดงเต็มเกล็ดเลือดเต็ม ชีวิตเอ่ออายุยืนขึ้นค่ะ นะไม่งั้นก็คือถ้าเม็ดเลือดขาวลดลงมาเหลือเก้าร้อยเงี้ยไม่ถึงพันเนี่ยโอ้โหทำท่าจะไปอยู่แล้วเนี่ยเนาะเห็นไหมก็ก็คือต้องดูดูแล้วก็ตรวจไอ้นั่นด้วยค่ะตรวจเช็คนิดหน่อย อืม